อ่าครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ghost House นะครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมนะ เป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับผม วันนี้นะมาสำรวจ location นะครับเป็น location ที่ มีประวัติ นะครับ ประวัติความ น่ากลัวและ เป็น อ่าเขาเรียกว่า มีคนตายเออเอาง่ายๆนะครับมีคนตายนะครับ แต่มีสองเหตุการณ์นะพี่ๆนะก็ เดี๋ยวเราเดินไปเดี๋ยวเราค่อยเล่าไปเนาะ แต่ตอนนี้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก่อนนะครับผมนะ ใครที่เข้าดูนะครับผมก็อย่าลืมนะฮะอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะฮะผม นะอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะฮะผม ก็เป็นการ support ช่องนะครับใครที่ไม่กดข้ามโฆษณานะฮะก็ขอ ขอบคุณ พี่ๆทุกคนนะครับผมนะ แต่ใครอยาก support ช่องนะครับสามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับผม สมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับผมนะก็เป็นการ support ช่อง อีกช่องทางหนึ่งนะครับผม ตอนนี้อากาศฮ้อนฮ้อนอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่แถว ปริมณฑลนะฮะจังหวัดจังหวัดอ่าขอไม่บอกแต่เป็นแถวปริมณฑลนะพี่ นะ แต่ที่นี่นะฮะเขา ว่ากันว่ามีประวัติความหลอนจริงๆนะฮะแล้วเกิดเหตุการณ์จริงๆนะครับ ก็ถ้าพร้อมกันแล้วก็ ลุยกันดีกว่านะฮะมันร้อน เหมือนเดิมครับเราจะไม่ตัดไม่ต่อนะฮะไปกันแบบเรียวๆเลยครับผม โหแดด แล้วทางเดิน นี่เป็นดูไม่มีสายไฟนะ แล้วก็ไม่มีบ้านนะด้วยมีแค่หลังนี้หลังเดียวนะครับผม แต่ที่นี่นะฮะเป็นบ้านสองชั้นนะครับเป็นบ้านไม้สองชั้นนะครับผม เป็นบ้านไม้สองชั้นนะครับ อ่าบ้านหลังนี้ที่ถูกทิ้งร้างไปนะครับผมก็มีลุงคนจร คนหนึ่งนะฮะมาอาศัยอยู่นะฮะ ก็อาศัยไปได้ ไปได้สักพักหนึ่งนะฮะก็ อ่า ตายในบ้านนะครับเหมือน อาจจะเป็นโรคอะทุกคนเนาะคนจรนะคนไร้บ้านนะไม่ไม่มีแบบ เขาเรียกว่าอะไร ประกงประกันสังคมอะไรนะฮะคือป่วยก็ตายตรงนั้นเลยครับผม นะ ก็ หลังจากที่ลุงคุณจรตายไปนะครับผมบ้านหลังนี้ก็ร้างเหมือนเดิมนะพี่ร้างเหมือนเดิมนะฮะก็ มีกลุ่มวัยรุ่นนะฮะมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มวัยรุ่นอีกแล้วนะครับผม มา มั่วสุม นะครับ เล่นยาเกินขนาด นะครับผมเล่นยาจนเกิน นะครับแล้วก็ ตาย ในบ้านชั้นสองนะครับ อันนี้ประวัตินะครับได้มาจาก พี่ตำรวจนะครับผมนะพี่ตำรวจนะฮะที่เขา บอกว่ามีวัยรุ่นนะครับ มามั่วสุมกันแล้วก็ ใช้ยาเกินขนาดตายนะครับ กว่าเขาจะพบศพนะครับก็ อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับเขาได้มาพบศพนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ดวงวิญญาณยังจะอยู่หรือเปล่าแต่เราไม่ได้มาล่าท้าผีนะครับทุกคน เรามาสำรวจ location แต่ที่นี่มีประวัติคนตายนะครับพี่ๆ ตอนนี้ก็ อยู่ทางเข้าบ้านนะครับผมบ้านรกมากเลยว่ะ พี่ตำรวจท่านนี้นะฮะเป็นคนมาเก็บศพเองเลยนะทุกคนขอหักกิ่งไม้ก่อน เขามาเก็บศพเองเลยนะฮะ อึ๊บ โคตรรกเลยว่ะ โอ้ย เหยียบเท้าเข้ามาในบ้านนะทุกคน แค่หน้าบ้านนะ รู้สึกเย็นเลย เย็นเย็นมากๆนะครับ ผมไม่ได้โกหกนะเนี่ยผมรู้สึกเย็นมากๆเลยทุกคนจริง โหแล้วผมไม่เห็นโหนี่ชั้นสอง เออ เรามาสำรวจ location นะครับว่าอ่า บ้านหลังนี้นะฮะ จะเป็นยังไงนะครับผมก็ เดี๋ยวเรารอดูไปพร้อมๆกันเนาะ อันนี้เขาต้นอะไรวะ ดอกแคเหรอใช่ไหม อึ๊บ ก็เนี่ยทุกคน ชั้นสองนะครับ ทำไมมันผมโอ้ยขนลุก โอ้ยเหี้ย ขนลุกมาทุกคน นี่ก็เป็นบริเวณ ใต้ถุนบ้านนะครับผมก็ไม่ได้มีห้องนะฮะเป็นใต้ถุนนะครับสร้างด้วยอิฐแดงนะครับผม สร้างมาด้วยอิฐแดงนะฮะ มีโต๊ะนักเรียนด้วยนะฮะ มีโต๊ะนักเรียน โอ้ยขนลุกจริงว่ะทุกคนผมไม่ได้โกหกทุกคนนะเนี่ย ป่ะใต้ถุนบ้านไม่มีอะไรเราขึ้นข้างบนดีกว่า เจอบันไดแล้วกูท้อ โอ้โหทำไมบันไดเป็นอย่างนี้เนี่ย ทุกคน มันจะหล่นไหม อึ๊บ ขนลุกว่ะ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม แป๊บหนึ่งนะทุกคนขออนุญาตจับ บันไดดีๆก่อน ขึ้นมาแล้วนะทุกคน ขนลุกมากเลย โอ้โหมีพวงมาลัยอีก มีทุกที่จริงๆพวงมาลัย อันนี้ก็เป็นข้างบนนะฮะเป็นไม้หมดเลยนะทุกคนนะประตูประตูก็เป็นเป็น อ่าประตูไม้นะครับผม โอ้โห เย็ดเค มีของไหว้อยู่ข้างบนด้วยมีเขียงด้วยวะ โอ้ย โอ้ยทุกคนหืม อ้อขนลุก ทั้งตัว มีใครเอามาไหว้วะ บ้านก็หลังไม่ใหญ่นะแต่แม่งน่ากลัวมากเลยทุกคน มีเขียงด้วยนะ หืม สิ่งที่ผมตกใจนี่ก็คือ ของไหว้นะ ขอดูก่อนว่านานแค่ไหนแล้ว อือหือ น่าจะนานแล้วแหละ มีบุหรี่ด้วย อือหือ มีบุหรี่ยัง ยังมี ยังมีบุหรี่อยู่เลยนะเนี่ย มีเขียงด้วยทุกคน เขียงเอาไว้ยำแน่เลย โหแต่พวงมาลัย พวงมาลัยเก่ามากทุกคน แต่พี่ตำรวจเขาบอกว่าจะมีเสื้อนักเรียนอยู่ เสื้อสีขาวอยู่ตรงไหนเนาะ วันนี้ก็เป็นผ้า นะครับผม ตอนเดินเข้ามานะ ร้อนนะทุกคน แต่พอเข้าไปอยู่ในบ้านปุ๊บ เย็น เย็นมากๆนะฮะ มันอาจจะมีลมแหละนะทุกคน เดี๋ยวผมขอเดินดูว่า สิ่งที่ตำรวจพูดนั้น ใช่หรือไม่ใช่ เสื้อสีขาว อันนี้ปะวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดูห้องน้ำก่อน มี กระเป๋าเสื้อในนะฮะ แต่ไม่มีโถส้วม แป๊บนึงนะทุกคน อันนี้แน่เลยว่ะทุกคน เออ ขออนุญาตจับนะเว้ย หืม โอ้ย นี่คราบ นี่คราบ นี่คราบเลือดปะเนี่ย ทุกคน นี่ เขาบอกจะมีเสื้อนักเรียนเปื้อนเลือด นี่ไง ผมว่านี้แน่เลยว่ะ เนี่ย โอ้โห ตอนแรกก็ว่าจะไม่เชื่อตำรวจนะ เดี๋ยวหาว่าตำรวจโกหกนะฮะ แต่มีหลักฐานจริงๆครับ พี่พี่ มีเสื้อนักเรียนเปื้อนเลือดนะฮะ เพราะมีวัยรุ่นนะฮะ มา มั่วสุมทุกคน มามั่วสุม นะฮะ แล้วก็ เล่นยาเกินขนาดนะครับผม แล้วก็ ตายไปนะฮะ นี่แหละน้องๆหนูๆนะฮะใครที่ดูคลิปนี้นะฮะอย่า อย่าเล่นนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะเรา อ่าสิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้นได้นะ เพราะผมก็เคยผ่านมานะฮะตอนนี้ก็ เลิกทุกอย่างแล้วนะเพราะ มันไม่ดีต่อร่างกายตัวเองด้วยเนาะพี่ๆอันนี้ผมพูดด้วย แบบประสบการณ์ตัวเองเนาะว่าเราเคยเราเคยมาก่อนนะฮะ สิ่งพวกนี้มันไม่ดีเลยนะพี่ๆสิ่งนี้สิ่งพวกนี้มันไม่ดีเลยนะ ไอตอนเราเป็นวัยรุ่นมันก็แบบแค่สนุกสนานเฉยๆ เออสนุกสนาน นะ แต่มันก็ไม่คุ้มกับชีวิตตัวเองนะครับผมก็ฝากน้องๆหนูๆนะ ใครที่กำลังใช้อยู่หรือหรือดูอยู่นะก็ถ้าเลิกได้เลิกนะพี่ๆเนาะถ้าเลิกได้เลิกนะครับ มันก็ไม่ดีนะฮะเราเอาตังค์ที่เราที่เราไปซื้อนะฮะเอามากินข้าวนะครับมาจ่ายค่าบงค่าบ้านค่าน้ำดีกว่าเนาะ สำหรับวันนี้นะฮะ location ที่มีประวัติเล่าขานว่ามีคนตายนะฮะ ก็มีคุณจรนะครับผมมาอาศัยอยู่นะ จนแกได้ ได้ได้ตายไปนะครับผมก็ หลังจากที่แกตายไปนะผ่านไป ไม่กี่ปีนะฮะก็มีเด็กวัยรุ่นนะฮะเข้ามานะครับผมเข้ามาเล่นยากันนะฮะ หรือว่า ไอ้ที่เขาเอามาไหว้กันเนี่ยเอาเอามาเอามาไหว้ลุงคุณจรหรือเปล่า นะครับเพราะมีเหล้ามีบุหรี่นะฮะ แต่เด็กวัยรุ่นนะฮะใช้ยาเกินขนาดแล้วก็ตายเสียชีวิตอยู่ชั้นสองนี้นะฮะพี่เราก็ไม่รู้ว่าตรงไหน เพราะชั้นสองก็มีแค่นี้แหละมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ แต่มีเสื้อนักเรียนนะทุกคนเปื้อนเลือดอันนี้ของจริงของจริงไม่ได้เซตครับพี่ๆ ไม่ได้เซตเลย นะ โอเคปะเดี๋ยวเราลงกันดีกว่านะพี่ๆ แต่เสียดายบ้านเสียดายบ้านอยู่ โอ้ยจะหล่นไหมเนี่ย ทำไมกันทุกคน เฮ้ย อึ๊บ อึ๊บ โอเค อึ๊บ อุ้ยแต่ขนลุกมากทุกคนรู้สึกว่ามี มีความน่ากลัวเลยนะถ้าตอนคืนนะ ผมว่าน่าจะน่ากลัวเลยแหละนะเพราะมันไม่มีไฟนะ จากที่เราเดินมานะครับผมไม่มีสายไฟไม่มีไฟทาง นะครับผม ไม่มีไฟทางเลยนะพี่พี่ โอ้ยลื่นลื่น โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นบ้าน สองชั้นนะครับ ที่ถูกทิ้งร้างไปนะฮะหลายปีแล้วนะครับ ผมก็ มีประวัติความน่ากลัวนะครับ ผมก็นั่นก็คือมีลุงคุณจรนะครับ มาอาศัยอยู่แล้วก็ตายไปนะครับ ภายในบ้านนะครับ ผมหลังจากที่ลุงคนนี้ตายไปนะครับตำรวจเขาก็บอกว่า มี เด็กวัยรุ่นนะครับกลุ่มหนึ่งมามั่วสุมที่บ้านร้างนี้นะครับ แล้วก็เล่นยาเกินขนาดนะครับผมแล้วก็จน เสียชีวิตนะครับ ภายในบ้านชั้นสองนะครับผมสิ่งที่เราพบเจอนั่นก็คือเสื้อนักเรียนเปื้อนเลือดนั่นคือหลักฐานที่ตำรวจเขาบอกมาว่ามันจะมีเสื้อนักเรียนที่เขาไม่ได้เก็บกันมานะครับผม ก็ วันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ แนวสำรวจนะครับสถานที่ร้างนะครับ เดินเรื่อยๆนะครับ เจออะไรที่แบบว้าวตาก็ ว้าวอ่ะทุกคน <laughs> วันนี้เจอของไหว้ ตกใจเลย เออ อ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับทุกคนขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมกับสถานที่ใหม่ๆนะครับเราจะไปสำรวจที่ไหน ผมจะไปสำรวจที่ไหนก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะพี่ๆเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ Ghost House ขออนุญาตกราบลาทุกคนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ